นี่นะครับคูด 1.8 ลูกค้าแจ้งเสียงดังช่วงล่างด้านหลังนะครับเวลาขึ้นลูกระนาด ไหนลองเช็คช่วงหลังหน่อยครับลองกดดูครับ นี่นะครับกดไม่ลงนะครับนี่มือขึ้นเอ็นหมดแล้วนะครับ นี่คือของเก่าติดรถนะครับเดี๋ยวจะเทสของใหม่ให้ดูนะครับ อ้าว นี่ของใหม่นะครับกด แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ การคืนตัวก็ดีนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ แล้วก็ทดสอบขับอีกครั้งหนึ่ง